สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะ AuzinniA ตอนนี้ผมเข้าเซิร์ฟ Battlefield Thailand เซิร์ฟท่านปาล์ม Genocide ผมจะอัดคลิปนี้มาดูวิธีการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปปรับวางแผนกันนิดหน่อยนะครับนะเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ใน squad ผมมีท่าน จี พี Gamer ที วี มีท่านลีครับ เทอร์เทลิส ที่มีอยู่ในทีมผม โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่า อ่า เปิดตัวไปหนึ่งตัวครับ อุ้ย ผมสร้างสควอตใหม่ดีกว่า อ่าผมซัด private อ่า โอเคอ่ะ ลุย อุ้ย เกิดมา ตายเลย โอเคครับ ตอนนี้สควอตผม ทีม private ก่อน อุ้ยอุ้ยอือหือ อ่า เอาใส่ผมไปตามท่าน จี พี กะลีไม่ทันแล้วฮะ อีโต้จะจิ้ม เซ็งเบย อือหือ เอาวะ สวัสดีครับท่าน จี พี กับท่านลีดีนผมไหมเอ่ย
ครับ ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห กำลังมันกำลังมาเอครับ เดี๋ยวอีกสมาชิกอีกสองท่านจะเข้ามานะครับผม
ใครครับ
โอ้ย น่าจะชื่อ จี จี ครับ แล้วอีกคนหนึ่งน่าจะเซ็กโซโก้มั้ง จำไม่ผิดนะครับ
ครับ
อุ้ยระเบิด Yes ใครโดนยิงท่านลีโดนยิง เก็บไปแล้ว อือหือ แม่ ฮะ โดนเคมอไปเลย ต้องสายเกมนี้ตามท่านลีวิทาล่า หลังเอบานเลยครับท่าน Yes หนึ่งดอกใครวะ ไม่รู้อะแต่คนไทยอะ โอ้ยทะลีตายทะลีตาย
ประมาณสามสี่ตัวได้
บีข้างล่างมันมีทางนอกทางเดินนะผมเห็นอยู่ ช่วยทะลีกัน ไอ้ทะลีระเบิดไหมโอ้โหแม่เจ้าโปเช อุ้ย บีข้างนอกเพียบเลยครับ
ออกได้
เคลียร์ครับเคลียร์ครับไม่มีครับไม่มี B ผมกำลังไป B ครับ
มาอยู่ในสควอตมันก็จะ
เนี่ยครับท่าน G G G มาได้คนครับ สวัสดีครับท่าน อุ้ย เยเซอร์ ท่าน จี จี ข้างหลังครับ โอ้ย กดไมค์พูดในเกม ไม่มีจังหวะกดเลยนะเนี่ย ลุย เลเคมอ เคมอไปเลย แล้ววะ แล้ววะ ไอ้นี่ใช่ไหม อืมไอ้อะ ได้แค่ double kill เนี่ย
มีเยอะ มีเยอะมาก
โอเคครับเดี๋ยวผมเกิดตามไป บีข้างล่าง บีข้างล่าง ผมอ้อมก่อน Yes sir Triple kill ถ้ารีมาเกิดที่ผมก็ได้ครับ อุ้ย ว้าระเบิด ผมกลัวการแข่งจริง จะยิงเพื่อนร่วมทีมนะฮะ ถ้าใครยิงใครไม่ได้ก็ดึง dog tag เพื่อนร่วมทีมก็ได้นะ <laughs>
เริ่มนี้ปิดการยิงขึ้นลงทีมไปแล้วครับ
อะไรนะครับท่านลี
เซิร์ฟนี้ semi hardcore เรายิงขึ้นเริ่มทีมได้ครับ
อ๋ออันนี้ท่านท่านปาล์มเขาไม่ได้เขาปลดออกนะฮะ เพราะว่าฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ย
เขาปลดเป็นไฟออกครับ
ใช่ ปลดปลดฆ่าเพื่อนออก เอ่อ ก็อุ้ยสาระเบิด โอ้ยคราวซิโล thank you อะไรวะ ไปซีไปซี ตามท่านลีไป ท่านลีโดนไหม ท่านลีไม่โดน กูสิจะโดน นั่นไง <laughs> มาดูแหลกๆแฮะ
เริ่มมาเอกันแล้วครับรีบกันด่วน
ผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอวิ่งมาสองสามตัวเลยครับ เอ่อ it's camber อะไรวะ ผมว่าเราลงไปเป็นกลุ่มกันไหมครับ ข้างหลังท่านลีข้างนอก เอ ครับ อ่าตรงนั้นละตรงนั้นละ ผม อ้า ช่วยท่านลีโดนซะเอง
ไปกองแป๊บ
โอ้ย เอ้ยสู้เหรอ ระเบิดตายไปแล้ว
เสร็จ
หลัง A ครับ ผมมาละอ้อม อุ้ย หลัง A ระวังครับ อ๋อ <laughs> อุ้ยอะ โอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาเชียว Go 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 C โดนยึด A โดนยึด B โดนยึดนานโดนเซมอบิซ่า สบายแฮเลยอ้าวตะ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  อย่าขวางนี่ครับผมยิงเท้านะ เดี๋ยวคนขวางฮะ
ทีมผมเกิดชาวพวกผมตอบกับชาวต่างชาติอยู่นะครับ
อ้าวโดนจิ้มบ้า อืม What the fuck Yes come on โดน come on กูไปซะซะ อุ๊ย อ้าย โอ้ข้างล่าง ข้างล่าง B นะครับ ข้างล่าง B ระวังครับ โอ้ อิซะ โอ้ ผมว่าน่าจะคุยกันเลยน่า น่าจะ ไวกว่านี้มั้งครับ
อาจารย์จะต้องหาสภาพแวดล้อมในห้อง เราทำงาน
อุ้ย โดนอีกแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปแรกฮะ ลองดู อือหือ เอ้ย มาเยอะจังวะ เกือบตายไหม กองกองอยู่ไหน อุซาซาระเบิดอุซาซา
แต่
อืมโอ้ย ลั่นจริงเลย ลุย โอ้ยระเบิดสักเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ตายตาย จิ้มไม่โดน
ใต้บีมีหนึ่งนะ
ใต้บีใต้บีครับใต้บีมีหนึ่ง เดี๋ยวผมเกิดก่อน ไอ้ซ่าตกใจระเบิด
ไอพีพีเอส
มา โดนผมเก็บแล้วครับ บี
เห็น ระวังแถวเอมาทางมาทางเอ
บีนี่ดักสามได้
ตรงไหนครับ อุ้ยอุ้ย
ล่างครับ
โอ้ยตายเลย ผมว่าเกมหน้ามาไกลหน้ากันไหมครับ คุยง่ายกว่า
ถ้าเหลือห้านี่รีบไปออกสื่อเลยนะ
เนี่ยครับผมผมอัดอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ไม่ถึงกลางแมปอะ
ผมว่าถ้าอ่านใน Garena แล้วคุยใน Garena น่าจะดี
กลางแมปตอนจบอะ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมผมอัดคลิปสดปุ๊บ อัพยูพร้อมอัพ YouTube ลงได้เลย
ครับ
อยู่ไหนวะ เปิดการีน่าไหมครับ
ของปกติไปไหนกันเนี่ย